พั้นช์ The Walker เฮ้ย คือแบบเปลี่ยนจากพั้นช์ ดุ๊กดิ๊กเป็นพั้นช์ The Walker แล้วอะ พูดถึงกรีดตา ดีมากครับที่พูด ผมจะมากรีดตาโชว์อีกรอบหนึ่ง อย่างแรกนะคะ ที่เราต้องเตรียมคือ cotton bud เอาไว้เช็ด อย่างที่สอง baby oil อย่างต่อไปอายไลเนอร์ นี่ เราจะมาใช้แบบนี้ โอเค เราจะมากรีดตา เห็นหน้าตัวเอง แล้วแบบท้อเลย โอเค เราจะเริ่มที่ตาข้างนี้นะ ทุกคนเตรียมแคปนะคะ เละแน่นอนคน โอ้ นี่ไง เละแน่นอน เปิดมา เละเลย เฮ้ย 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 อ๋อ อันนี้ไง อ่ะ เปื้อนฝาไปอีก หนูจะใช้วิชาทั้งหมดที่พี่ซัจจังเคยสอนหนูมานำมาใช้ในการกรีดตาในครั้งนี้ อย่างแรกเราจะต้องเพื่อความแบบสะดวกสบายเราจะเอาผมไว้อย่างนี้นะ แบบหน้าหนูอาจจะแบบบานๆหน่อยอะ เอ๊ะไว้ข้างนี้ดีกว่า แล้วก็จะกรีดข้างนี้นะ โอ้ my gosh ทุกคนเตรียมรับกับความเละเทะเลอะตั้งแต่เริ่มใช่ คือหนูอะเคยเห็นเขา เละอีกแล้วเลอะเลอะเลอะเราจะลองกรีดแบบบางๆก่อนนะเฮ้ยทำไงอะ เฮ้ยทำไงอะลืมแล้วอะคือมั่นใจว่าต้องเละแน่ๆ เราก็เลยจะเตรียม baby oil กับ cotton bud ไว้เลยนะ เรารู้อนาคตล่วงหน้า เราเป็นผู้รู้ โอเค เท baby oil ใส่ cotton bud ไปเลย เราจะทำยังไงนะ เขาบอกว่าให้ทำอย่างนี้ นี่กรีดบางๆ <laughs> แล้วเราก็จะต้องทำอย่างนี้ ได้ปะเฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่นะ แล้วเราก็จะทำอย่างนี้ เฮ้ย ได้ปะ มันก็ไม่แย่นะ ดีใจอ่ะ เฮ้ย คนมันได้อยู่ เฮ้ย มันไม่แย่นะ ไม่แย่ แต่หางมันยาวไปหรือเปล่าอ่ะ เหมือนเรือเลยอ่ะ โอเค เราต้องทำอย่างนี้ ดูเหมือนเป็นสาวร็อกเลยอะ ดูเหมือนสาวร็อก คือถ้าแบบทำหน้านิ่งๆอะมันจะไม่ค่อยนี่อะไร แต่ว่าถ้ายิ้มอะ เย้ ได้ไหม ได้อยู่ไหมคะ <laughs>